สวัสดีค่ะแม่เอนะคะ กิติยารัตนาพันธ์ค่ะ ประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดลำปาง เราอยู่ภายใต้การรับรองของสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะคะ ภารกิจของเรานะคะก็จะดูแลคนพิการทางสติปัญญานะคะ และผู้ดูแลในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ กับผู้ดูแลเรื่องของสิทธิ์และก็โอกาสต่างๆ ที่ คนพิการควรจะได้รับนะคะ ในส่วนของคนพิการเราก็พัฒนาศักยภาพนะคะ ในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการนะคะจำนวนคนพิการที่ทำงานของเรานะคะ มีอยู่3คนนะคะ คนที่1นางรัชนีวรรณพลวงศ์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ในชมรมนะคะ ก็ทำในเรื่องของงานเอกสารทุกอย่างในชมรมนะคะ คนที่2ก็จะเป็น นายกิตตินันท์ใจหวังนะคะ สวัสดีครับด้วย แล้วก็ กิตตินันท์ใจหวังนะคะ จะทำหน้าที่ เป็นผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยเป็นครูช่วยดูแลเด็กพิการหรือว่าคนพิการที่พ่อแม่มาติดต่อกับทางชมรม แล้วก็จะช่วยดูเด็กให้นะคะ คนที่3ก็คือ นางสาววราพรศรีขาวนะคะ ที่ใช้สิทธิ์แทนคนพิการ ก็เป็น รับหน้าที่นะคะ เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ก็คือทำตั้งแต่ทำความสะอาดไปจนถึง ช่วยงานด้านเอกสารตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ส่วนของภาพการพัฒนาคนพิการเราก็จะให้ความรู้นะคะ ให้คนพิการหรือคนที่ทำงานในชมรมเราเนี่ยทำความเข้าใจกับงาน มอบหมายหน้าที่ แล้วก็ชี้แจงในเรื่องของ ภาพรวมเกี่ยวกับคนพิการ แล้วก็ ทิศทางการทำงานของพวกเรานะคะ ส่วนของเมื่อก่อนเนี่ยภาพรวมก่อนหลังนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ทำงานด้วยใจนะคะทำด้วยจิตอาสาเราไม่ได้มีเงินเดือน พอหลังจากที่ได้รับการจ้างงานนะคะ แล้วก็ ทำให้ลดความกังวลนะคะ คือได้ทำงานเพื่อคนอื่นด้วย แล้วก็ได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชนีวรรณพลวงศ์นะคะ เป็นผู้ดูแลของน้องเด็กชายณัฐพัฒน์พลวงศ์ค่ะ ซึ่งพิการทางด้านสติปัญญาค่ะ ก่อนที่คุณแม่จะมาทำงานที่นี่นะคะ คุณแม่ก็เป็นแม่ค้าขายอยู่ตามตลาดนัดค่ะ แต่สินค้าที่ขายตอนนี้ไม่ได้รับความนิยมค่ะ จึงได้ไม่ได้ไปขายแล้วค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ มาทำงานที่ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา ค่ะ ตำแหน่งที่ทำก็คือเป็นเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลค่ะ ทำทุกอย่างค่ะ บันทึกบัญชีบันทึก รายชื่อสมาชิก หรือว่าทำรายงานการประชุมค่ะ หลังจากที่คุณแม่ได้ทำงานที่นี่นะคะ ก็ได้รับโอกาสมากมายเลยค่ะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทางด้านสังคม
หรือว่าทางด้านการออมค่ะเพราะคุณแม่จะ หักเงินจากเงินเดือนนะคะมาออมประจำทุกเดือนอยู่แล้วค่ะส่วนในด้านสุขภาพก็จะคอยกันดูแลกับน้องคนพิการค่ะพาเขาเดินออกกำลังกายแถวบ้านค่ะ คุณค่าที่ได้รับจากการทำงานนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับ การ ได้ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่ได้ส่งเป็นตัวแทนเข้าอบรมต่างๆได้รับรู้ได้เรียนรู้เรื่องสิทธิคนพิการแล้วก็ในด้านการทำงานในด้านต่างๆค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอ ขอบคุณนะคะบริษัท PTG Logistics จำกัดนะคะที่ให้ผู้ดูแลได้ใช้สิทธิคนพิการทำงานแทนคนพิการนะคะและทำให้คนพิการได้มีงานทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อนางสาววราภรณ์ ศรีขาว เป็นผู้ดูแลคนพิการชื่อนายอินถา เครือวิเศษ ได้รับการจ้างงานจากบริษัท เดอะ คิวเอส อาร์ ออฟ เอเชีย จำกัด ส่วนตัวดิฉันได้รับการจ้างงานแทนผู้พิการชื่อนายอินถา เครือวิเศษ ก่อนได้รับการจ้างงานก็ไม่มีงานประจำทำค่ะ คือรับจ้างทั่วไปค่ะ พอได้รับการจ้างงานก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานประจำค่ะ หน้าที่ในการทำงาน บริการทำเอกสารให้กับผู้พิการที่มาใช้บริการ และจัดเก็บเอกสารและถ่ายเอกสารค่ะ ในด้านการออมจะแบ่งการออมออกเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนที่1ออมไว้ใช้เป็นอนาคตวันข้างหน้า ส่วนที่2ออมไว้ใช้ยามฉุกเฉินค่ะ ในด้านการสังคม เวลามีเทศกาลในหมู่บ้านก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ และเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ในด้านการดูแลสุขภาพก็จะมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 3 ครั้งนาน 30 นาที และทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ คุณค่าที่ได้รับจากการทำงาน การที่เรามีรายได้เลี้ยงชีพ และสร้างความภูมิใจและความมั่นคงในชีวิต มีความมั่นคงทางการเงิน ในท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท The QSR of Asia จำกัด ที่ให้โอกาสคนพิการในการจ้างงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ และขอให้บริษัทเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน และมีสุขภาพแข็งแรง ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ